สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับช่องจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้จ๋ามีแนวทางมาฝากอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เองอ่ะจ๋ายังไม่ได้อ่าให้เลขชุดดังไปยันดาวอังคารนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะจะให้ไปถึงดาวดึงส์เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอ่างวดที่แล้วนะคะที่จ๋าให้ไปถึงดาวดึงส์อ่ะอ่ามันมันมันออกเป็นชุดแบบ เขาเรียกว่า ตัวตรงกับตัวกันใช่ไหม แต่ว่างวดนี้จ๋าให้มานะคะ มันจะมีอยู่แค่สามชุดนะคะ ที่ตอนนี้มันเด่นมากนะคะ แล้วก็อ่าและอีกโค้งสุดท้ายนะคะ อีกหนึ่งชุดเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละชุดอะ มีชุดไหนบ้าง มีตัวไหนเลขไหนบ้างที่น่าเอาไปลุ้นกันสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จ๋าในการหาข้อมูลในทุกๆคลิปด้วยนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะ เพื่อนๆนะคะที่กำลังมองหาเลขเด็ดอยู่เนาะวันนี้ก็เป็นวันที่สิบสามแล้วก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่สามวัน เดี๋ยวเราจะได้มาลุ้นกันแล้วว่าฉลากกินแบ่งวันนี้จะออกตัวไหน ซึ่ง ที่บอกว่าดังไปถึงดาวอังคารตั้งแต่ งวดก่อนโน้นเลยนะคะ งวดที่ว่าข้างล่างออกหกสี่อ่ะอันนั้นนะคะดังไปถึงดาวอังคารจริงๆแล้วก็ออกจริงๆแต่งวดที่ผ่านมางวดวันที่อ่า หนึ่งนะคะหนึ่งกรกฎาคมนะคะซึ่งวันนั้นน่ะอ่าตอนนั้นน่ะนะคะเลขที่ดังนะคะนั่นก็คือศูนย์หกหกศูนย์ใช่ไหมแต่ว่า เอาให้เป็นตัวกันด้วยนะคะแล้วอ่าชุดที่ดังไปถึงดาวดึงส์จริงๆอ่ะมันก็คืออ่าแปดห้านะคะอันเนี้ยนะคะไม่รู้ว่ายังจำกันได้อยู่หรือเปล่าตัวจ๋าเองก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันอ่ะสำหรับงวดนี้นะคะก็มีมาให้นะเอาไว้ให้เพื่อนๆน่ะเอาไว้ลุ้นกันนะคะมันมีไม่กี่ชุดนะคะแต่ว่าตอนนี้มันดังมากนะคะซึ่งจะเป็นเลขอ่าดังไปถึงดาวดึงส์ดีกว่าเนาะเพราะว่าดาวอังคารตอนนี้มัน มัน <laughs> มันไม่ถึงมันใช้ไม่ได้แล้วตอนนี้นะคะต้องดาวดึงส์อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดาวดึงส์อ่ะจะรับเลขไหนหรือเปล่านะคะแล้วตอนนี้มันอั้นหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจ๋าจะเอาสถิติมาให้ดูเพราะว่าวันนี้นะคะออกพื้นที่ไปนะคะกลับมาก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะซึ่งตอนนี้ฉลากกินแบ่งนะคะแต่ละแผงที่จ๋าไปดูมามันเหลือน้อยแล้วแล้วก็ ตัวเลขอะที่เขาขายดีนะคะตอนนี้มันมีมาเปรียบเทียบให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ ซึ่ง วันนี้นะคะอ่าจ๋าจะแนะนำนะคะตัวเลขที่ตอนนี้มันดังแล้วก็ถามว่า น่าติดตามนะคะมันก็จะมีแปดสองนะคะซึ่งถามว่าแปดสองอ่ะสวยไหมเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าหลายท่านหลายหลายเขาเรียกว่าอะไรอ่ะหลายเจ้าเหมือนกันนะคะที่เขาให้มาแล้วอ่ามันเป็นเลขวิ่งอ่ะวิ่งตัวเดียวอ่าเลขตัวเดียวแค่นั้นนะคะแต่ว่าหลายเจ้าที่เขาให้มาณตอนนี้อ่ามันก็จะมีไม่กี่ชุดนะคะที่เขาให้มาเด็ดๆเลยแต่ว่าถ้าถามจริงๆอ่ะอ่าชุดเด็ดๆตอนนี้ที่ที่จะเห็นเนาะก็จะมีแปดสองนะคะแปดสอง หนึ่งชุดนะ ส่วนอีกหนึ่งชุดที่เขาอ่า บอกว่าตอนนี้มันก็มาคู่กันตีคู่กันมาชุดแรกเนาะเป็นแปดสองต่อมานะคะมันจะเป็นแปดสี่เนาะที่ตีคู่กันมาอ่าเพื่อนๆที่ ได้ติดตามนะคะเลขชุดของอ่าไอ้หมายเนาะสอพิมพ์พระอยู่นะคะน่าจะทราบกันดีนะคะว่างวดนี้ไอ้หมายให้มานะคะแล้ว เลขชุดของไอ้หมายอ่ะเข้านะคะเข้ามาสามงวดนะคะอ่างวดนี้จะเป็นงวดที่สามหรือเปล่าเออเข้ามาสองงวดงวดนี้จะเป็นงวดที่สามหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันเนาะเพราะว่า ไอ้หมายอ่ะเขาให้มาเนาะอ่าอย่างอย่างที่สองชุดจริงๆอ่ะ อย่างเลขสองตัวถ้าให้มาจริงๆอ่ะเน้นๆอ่ะจะมีสองชุดนะคะจะมีสองชุดแต่ว่างวดหกสี่ให้มาชุดเดียวนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาเนาะเขาให้มาสองชุดนะคะแต่ว่าเขาให้เน้นๆมาแปดห้าแล้วมันก็เข้าเป็นชุดสองตัวบนด้วยงวดนี้เขาให้มาอีกนะคะซึ่งตัวเลขที่ให้มาก็แค่สองชุดเนาะนั่นก็คือแปดสองกับแปดสี่อันเนี้ยนะคะไอ้หมายเขา ชอบมากๆแล้วเขาได้ คอนเทนต์ไว้ด้วยนะคะว่าจะได้กรีดเป็นงวดที่สามหรือเปล่าเราก็ต้องลองลุ้นดูนะคะงวดที่สามเนี้ยมันต้องมาลุ้นกันแบบ เอ่อเขาเรียกระยะโค้งสุดท้ายเลยคือว่าระยะ ประชันชิดจริงๆนะคะอันเนี้ย เราต้องลองลุ้นดูจริงๆอ่ะสำหรับ ใครนะคะที่บอกว่า จ๋ามีอยู่แค่ชุดนี้เหรออะไรประมาณนี้นะคะอ่ามันก็ไม่แค่ชุดนี้นะคะแต่ว่าจ๋ายังคงมีนะคะอีกหนึ่งชุดเนาะที่เอามาฝากในวันนี้ที่ว่าตอนนี้มันดังมากนะคะมัน คือว่าเจ้าเจ้าเขาปิดจริงๆนะคะเจ้าเขาปิดตั้งแต่แรกๆเลยนะคะนั่นก็คือเป็นเลขของอ่าไหโบราณน่ะ เลขไหนะคะไหโบราณเนอะซึ่งเลขไหโบราณน่ะงวดที่แล้วเขาให้มาเนาะสองตัวมันเข้าสองตัวบนเนาะแปดห้างวดนี้เขาให้มาเป็นชุดสามตัวซึ่งชุดสามตัวถามว่า มันดังพอๆกับแม่น้ำหนึ่งไหมแม่น้ำหนึ่งให้มาเป็นหกนะคะแต่ไหโบราณเขาให้เก้าแต่เลขสามตัวมันผิดแค่หกกับเก้าแต่ถ้าหากเพื่อนๆอ่ะถ้าซื้อติดไว้อ่ะจะซื้อได้ทั้งหกกับเก้าเลยหกสองห้า หกห้าสองกับอ่าเก้าสองห้า นะคะไหโบราณให้ เก้าสองห้า เนาะแม่น้ำหนึ่งนะคะให้ หกสองห้า อันนี้มันก็แค่เป็นกลับหัวกลับหางกันแค่นั้นแต่ว่าถ้าถามถึงความดังอ่ะเจ้าอ่ะเขากลัวเขากลัวเลขไหโบราณนะคะอันนี้คือบอกไว้เลยนะคะเจ้าเขากลัวเลขนี้อ่าจ๋าก็เลย เออเอามาฝากเพื่อนๆไว้เนาะถามว่ามันอั้นไหมตอนนี้อั้นนะคะอั้นแล้วค่ะเนี่ยลอตเตอรี่มันขายดีมากนะคะขายจนแบบตอนเมื่อเช้าอ่ะจ๋าไปดูที่แผงลอตเตอรี่เหลือแต่เลขศูนย์ศูนย์อย่างเงี้ยนะคะ แปดสามนะคะที่จ๋าไปเห็นเนาะ confirm ได้เลยนะคะเพราะว่ามันมีอยู่ประมาณห้าแผงอะลอตเตอรี่ที่จ๋าไปดูอะตอนเนี้ยคือศูนย์ศูนย์ที่ที่มีอยู่หน้าแผงเนาะที่เหลือเยอะก็จะมีศูนย์ศูนย์กับแปดสามอะเยอะมากนะคะอ่าแต่ว่า เลขของไหโบราณอะหาซื้อไม่ได้แล้วนะอ่าเพราะว่าที่จ๋าไปดูดูมาอันเนี้ยจะเป็นเจ้าที่เขาเรียกว่าที่ค่อนข้างที่ว่าจะขายลอตเตอรี่ดีนะคะคือว่าแล้ววันเนี้ย ใครนะคะที่ได้ไปทำธุระที่ตลาดอะเอ่อที่แผงลอตเตอรี่อะลองดูลองไปหาดูนะคะถ้ามีก็เอาติดไว้ด้วยสำหรับเลขที่ดังไปถึงดาวดึงส์อะก็อย่าลืมเลขของไอ้หมายสอพิมพะด้วยนะคะชุดของไอ้หมายอะมันเป็นเลขที่เข้ามาแล้วนะคะงวดที่สามเนี่ยเราต้องรอกรีดเนาะว่าจะกรีดแบบไหนนะคะแต่ เราก็อยากแบบกรีดแบบได้โชคใช่ไหมอ่ะแล้วก็เลขไหโบราณอ่ะเจ้ามือกลัวมากนะคะตอนนี้นะคะ confirm ได้เลยเนาะคือว่าอ่าหน้าแผงเองอ่ะ อ่า น่าจะโดนเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะคะอ่าแล้วก็ ส่วนเลขที่ยังมาตีคู่กันตอนนี้นะคะนั่นก็คือ เขาบอกว่าเจ้าเนี้ยนะคะให้แม่นเหมือนกันเจ้าแม่นะคะเอามาลงเองเลยนะคะเจ้าแม่สุพรรณนะคะ อ่าเจ้าแม่นุ่นสุพรรณอันเนี้ยเขาเขาบอกว่าเขาให้แม่นจ๋าก็ ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าจะ confirm ให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะคะแต่ว่าลองลุ้นดูนะคะอ่าเจ้าแม่นุ่นสุพรรณนะคะ ลงเองให้เองนะคะงวดนี้นะคะให้มานะคะ เก้าสี่ เก้าแปด เก้าห้า อันนี้นะคะจะเน้นเก้าเนาะเก้าสี่ เก้าแปด เก้าห้าแต่ว่าถ้าถามถึงนะคะว่าอ่าเลขไหโบราณอะ ถ้าหากเราตัดเล่นสองตัวเก้าห้ามันมีด้วยนะคะเก้าห้ามีนะคะอันนี้จ๋าก็เลย เอามาฝากเพื่อนๆดีกว่านะคะเพราะว่ามันเป็นเลขที่อยู่ในโซนเดียวกันด้วยเนาะก็เลยเอ่อเขาบอกว่าให้แม่นนะคะเราก็ไม่รู้ว่าแม่นจริงหรือเปล่าเราต้องติดตามนะคะเราต้องตามดูว่าเรา จะ confirm ได้ไหมเราต้องลองลุ้นนะคะเอาไว้เปรียบเทียบด้วยนะคะ อ่ะ สำหรับ ชุดโค้งสุดท้ายอ่ะคือว่า confirm มานะคะโค้งสุดท้ายเนี่ยเขา confirm มาว่ามันจะ เข้าไม่เข้าอ่ะมันก็คือต้องรอลุ้นอีกทีนึงเนาะ ซึ่งโค้งสุดท้ายในวันนี้นะคะที่ให้มาก็คือ ห้าเก้าเจ็ด ห้าเก้าเจ็ดนะคะอันนี้มันเป็นเลขโค้งสุดท้ายแต่ที่จ๋าสังเกตมาเนาะว่าห้าเก้าเก้าห้าเนี่ยหลายเจ้ามากเนาะที่ให้มา อ่าที่สังเกตดูเลขนายกชนเลข มงคลรอสิบอ่ะ ก็มีนะคะห้าเก้าเก้าห้านะคะซึ่งในวันนี้นะคะที่มาเด่นๆเนาะอ่าชุดนี้ดังไปถึงดาวดึงส์ของไอ้หมายสอพิมพะนะคะแล้วก็ชุดของไหโบราณที่เจ้ามือกลัวมากที่สุดนะคะสั่งเก็บสั่งอั้นนะคะเรียบร้อยนะคะตอนนี้หาซื้อยากมากนะคะ แล้วมีมีอยู่หนึ่งท่านนะคะที่ได้สอบถามกันมาบอกว่า มีใครนะคะบ้างที่ รับนะคะ เก้าสองห้ากับหกสองห้าตอนนี้นะคะตอนนี้เลยคือว่า อ่า มันมันเป็นเลขที่ งวดที่แล้วอ่ะเออ เอาแบบว่างวดที่แล้วอ่ะมันดังนะคะมันดังแล้วก็มาแรงด้วยนะคะแล้วก็มัน ได้โชค เพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายท่านอ่ะเขาได้โชคจากชุดนี้นะคะงวดนี้มันก็เลยทำให้เจ้าอ่ะเขารีบสั่งเลยสั่งเก็บนะคะอันนี้ก็ต้องลองลุ้นดูส่วนนะคะวันนี้จ๋าก็นำตัวเลขทั้งหมดอะเอามาฝากเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมนำไปลุ้นโชคกันนะคะสุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะโชคดีร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์จับลอตเตอรี่ใบไหนก็ขอให้ได้รางวัลกันทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ